สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูที่คลองโอ่งอ่างนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ จะมีวันเสาร์นะคะ บรรยากาศจะเป็นการขายสินค้านะคะ อยู่ อยู่รอบคลองนะคะ ริมคลองนะคะ นี่คือคลองค่ะ จะมีสินค้ามาวางขายทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้คือด้านนั้น อาจจะดูเงียบเหงานิดนึงนะคะ เพราะด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ ฝั่งโน้นนี่เป็นบรรยากาศฝั่งนี้นะคะ มีมุมอาร์ตอาร์ตให้เราแบบ ถ่ายรูปด้วยนะคะ สำหรับใครที่จะมาเดินวันเสาร์เนี่ย สามารถไปเดินเอ่อตรงคลองถมก็มีตลาดนะคะ ก็คือจะมี เอ่อมันจะมีตลาดกลางคืนนะคะ ทุกเย็นวันเสาร์ ตรงนั้นก็สามารถไปเดินได้ แล้วก็มาเดินต่อตรงนี้ได้นะคะ เดินตรงนี้เสร็จแล้วก็สามารถไปเดินต่อได้ที่เยาวราชนะคะ ไปหาของกินได้เลย นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศเอ่อของขายนะคะ ที่อยู่รอบๆบรรยากาศนะคะ อาจจะดู เอ่อ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดร้านค้าก็ยังว่างอยู่เลยค่ะ คนก็อาจจะมาเดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ จะมีของกินของใช้นะคะขาย สำหรับใครที่ ผ่านมาทางนี้หรือว่าอยู่ใกล้ๆก็ ก็ลองมาเดินดูได้นะคะ เอาว่า กินอันเนี้ย
ใส่จานได้เลยค่ะ หกลูกสี่สิบเก้าค่ะ
หนูเอารวมหกลูกค่ะ
หยิบใส่จานเลย
เอารสอะไรเลือกเอาเลยครับ
แป๊บนี่นะคะ เมื่อกี้เราก็ไปซื้อนี่มา หกชิ้นสี่สิบเก้าบาทเนาะของกินนะคะ สำหรับตลาดที่นี่นะคะ ก็จะเปิด อ่าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ บรรยากาศคลองโอ่งอ่างนะคะ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ วันนี้
เก้า
วันนี้วันเสาร์ที่เก้านะคะ สองห้าหกสามนะคะ สำหรับตลาดตรงคลองโอ่งอ่างเนี่ย ก็จะมีทุกเย็นวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ๆก็ ลองมาเดินเที่ยวชมได้นะคะ บรรยากาศในกรุงเทพนะคะ อยู่แถวสะพานหล็กค่ะ มาเดินตรงนี้สามารถไปเดินคลองถมต่อแล้วก็ไปเดินต่อได้ที่เยาวราชนะคะ บรรยากาศก็จะมีร้านค้าขายอย่างนี้เลย ของกินของใช้นะคะ มีมุมชิคๆนะคะนี่ค่ะ มีมุมปั่นด้วย ร้านยำร้านน้ำ นี่ค่ะ เนี่ย ด้านบนก็จะมีเหมือนกันนะคะ เป็นที่นั่ง นี่นะคะ กระเพาะปลาก็มีค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศซื้อแล้วก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งกินอยู่ริมคลองนะคะ จะเป็นชาบูเสียบไม้นะคะ ก็มี เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ คนก็อาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าทางตลาดเขาก็จะมีจุดให้ คนที่เข้ามาเที่ยวชมนี่นะคะ ก็คือเช็คอินแล้วก็ลงชื่อตรงนี้ค่ะ
ไม่ใส่เกงเขาอะฮะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็ลองมาเที่ยวชมได้นะคะ
ขาดทุนย่อยยับ
นี่จะเป็นบรรยากาศอีกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือฝั่งแรกจะอยู่ด้านโน้นนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นบรรยากาศอีกฝั่งนะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแล แล้วก็ อันนี้จะเป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ และซึ่งด้านในก็จะเป็นสำเพ็งนะคะ แล้วเราจะไปเดินดูกันค่ะ สายรถเมล์ที่ผ่านนะ สายหนึ่งก็ผ่านนะคะเนี่ย นี่นะคะ อยู่ตรงสี่แยกตรงนี้พอดีเลยค่ะ จะเป็นตึกเมกานะคะ เมกานะคะ ก็จะเป็นพวก เกมบอร์ดเกมโมเดลต่างๆนะคะ เนื่องด้วยมันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ ก็จะมีจุดให้เราตืดนะคะ นี่เนาะ อ้าว ตืดไม่ดัง อ่ะ ดังอยู่ สามสิบห้าจุดเจ็ด นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ คอยบริการดูแลเรานะคะ ทั้งสองข้างทางนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
หมวยหมวยก็บอกว่าเรา
นี่นะคะ มี
ขนาดมาขายทุกวันยังย้ายเรามาอยู่ตรงนี้
นี่นะคะ มีจุดตรงนี้ด้วยให้เรา ลงไปด้านล่างนะคะ เดินลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปตรงนี้ได้เนาะ จำกัดคนที่ลงโป๊ะนะคะ ก็คือไม่เกินห้าคนนะคะ ที่จะลงไปถ่ายรูปตรงนั้นเนาะ
ไม่ไม่ มันขาย
ขาย
อันเนี้ยก็คือมัน มันมัน
นี่นะคะ
เรียกได้จ้ะ
มี เสื้อผ้าของใช้นะคะ
เออแต่มันไม่มีจอขึ้นว่ากูจะกดใครวะใครโทรมาวะไม่มีอะไรเลย
นี่นะคะ ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าใครที่ผ่านเข้ามาก็ ก็สามารถมาเดินได้นะคะ ถ้าตลาดตรงนี้จะมีทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ จะอยู่ริมคลองอย่างนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าคลองโอ่งอ่างนะคะ จะมีบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศการขายนะคะ จะอยู่สองข้างทางนะคะ นี่นะคะ มีแมสขายด้วยนะคะ อยู่ที่กล่องละสี่สิบบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเดินมาถึงสำเพ็งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือสำเพ็งนั่นเอง พอเดินมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้เอ่อ มันไม่ได้สิ้นสุดที่ตรงนี้นะคะ มันยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศตลาดสำเพ็งนะคะ แต่ถ้าช่วงประมาณสักเอ่อดึกๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเริ่มมีคนมาขายของแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ แต่ตอนนี้เอ่อที่เรามาเนี่ย ตอนนี้กำลังจะทุ่มหนึ่งค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยาวๆไปถึงด้านนู้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือยาวๆค่ะ เป็น เป็นกิโลได้อะเป็นกิโลได้สองฝั่งสองฝั่งข้างทางของคลองโอ่งอ่างนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ คือยาวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงตรงตรงแยกสำเพ็งนะคะ เนี่ย คือมันจะยาวยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ น่าจะเป็นกิโลได้นะคะ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็คือจุดจุดสำเพ็งนะคะ ตลาดสำเพ็ง ซึ่งตอนนี้ตลาดเขาปิดไปแล้ว แต่สักประมาณเอ่อดึกๆหน่อยอ่ะเขาก็จะเริ่มมาเปิดตลาดนะคะ ตอนนี้ที่ที่ที่เรามา ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ มันก็เลย ตรงเนี้ย ตลาดสำเพ็งเขาก็เลยยังไม่เปิด สำหรับใครที่มาเดินคลองโอ่งอ่างนะคะ สามารถเดินเที่ยวต่อที่สำเพ็งตอนกลางคืนได้เลย หรือจะไปเดินต่อที่เยาวราชคลองถมนะคะ ได้หมดเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่เชื่อมกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ถ้าคลองโอ่งอ่างก็จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปชิคๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาแถวนี้หรือว่าอยู่ใกล้แถวนี้นะคะ ก็ลองมาเดินดูได้นะคะ บรรยากาศอีกมุมนึงนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่เราเดินวนจากด้านนู้นนะคะ เดินวนมามาฝั่งนี้นะคะ
ได้ค่ะนั่งได้นะคะเปาทอด ค่ะ เสี่ยวหลงเปาไหมคะเสี่ยวหลงเปาทอดร้อนๆเลยค่ะ
มีเสี่ยวหลงเปาด้วยนะคะ เอ๊ะ ไหม เมนูเครื่องดื่มนะคะ นี่นะคะ จะมี ใช่นะคะ นี่นะนี่จะเป็นบรรยากาศอีกมุมนึงนะคะ ก็คืออีกด้านหนึ่งนั่นเอง เมื่อกี้เราเดินฝั่งนู้นแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านค้าเหมือนกันเนาะ มีที่นั่งกินเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนี่ค่ะ เป็น เป็นหม่าล่าค่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ มุมนะคะ มุมนั่งกิน นี่น่ารักมากเลยค่ะ อ้าวเต็มแล้ว <laughs> ว่าจะชวนนั่งตรงนี้
ฝั่ง นู่นตรงนู้นก็มีเนี่ย
นี่
นั่งได้หมดอ่ะ
อ๋ออืม
นี่ก็ได้เนี่ย
อุ๊ย ฝั่งนี้เขาจะเป็นของกินแล้วก็จะมีมุมนั่งแบบนี้ค่ะ คือแบบชิคมาก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นยำเป็น มีปลาเผานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีมุมนั่งแบบนี้เลย ดีมากค่ะ นี่นะคะ มีจุดให้เราเดินแบบนี้ด้วยนะคะ ดูดิค่ะ ยังกับอยู่เมืองจีนแน่ ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาเดินเที่ยวชมดูได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะคะ ให้เราเดินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นซอยเข้ามาจากตรงคลองโอ่งอ่างนะคะ ยาวๆเลย